โอเคครับมาถึงคราวเจ้ารอก Bison Spider X นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสินค้าตัวใหม่นะครับที่วางจำหน่ายแล้วนะสำหรับ Spider X นะครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวมาดูภายนอกกันนิดนึงนะครับ สีตัวรอกนะครับ มาด้วยสีเทาดำนะครับ แล้วก็ตัวแขนนะครับ แขนจะเป็นสีดำ นะตัดกับสีทองนะครับตรงนี้ นะส่วนตัว knob นะครับ ตัว knob จะเป็นทรงกลมนะเจาะรูมาให้ด้วยนะครับ เพื่อความกระชับในการจับแขนจับ knob เวลาหมุนนะครับ จะไม่มีความลื่นเกิดขึ้น นะครับ ตัดด้วยสีทองแบบนี้ นะ ตัวฝั่งฝาปรับหน่วงนะครับ ก็จะเขียนเป็น Spider X แบบนี้นะครับหน่วงระบบหน่วงนะครับ ให้มา 10 ระดับ นะครับ เป็นแบบนี้นะ อ่ะมาดูสเปคกันนิดนึงนะครับ รอกตัวนี้นะครับมาด้วยรอบ 7.3 gear ratio นะครับ ก็คือหมุนแขน 1 ครั้งนะครับ spool หมุน 7.3 รอบนะให้ลูกปืนมาที่9บวก1ตลับ นะครับ และเป็นลูกปืนสแตนเลสอย่างดี 3 ลูก นะครับ ลูกปืนสแตนเลสอย่างดีเลยนะ 3 ลูกนะครับ นี่นะครับ ตัว spool เป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัดมาด้วยสี ดำทองแบบนี้เลยนะครับ นี่ ตัวนี้ให้กำลังเบรกทั้งสิ้น 8 กิโลนะครับกำลังเบรกทั้งหมด 8 กิโล นะคลิกเสียงปลาลากนะครับ มีนะครับ คลิกเสียงซาแดกมีนะครับนี่เดี๋ยวคลิกดูคลิกเสียงปลาลากนิดนึงนะครับ คลิกเสียงปลาลากมีนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ รูปร่างหน้าตาสวยงามทีเดียวนะครับ เดี๋ยวถอดฝาให้ดูนะครับ วิธีการถอดฝานะครับ จะมี ตรงข้างล่างนะครับ จะเขียนคำว่า close กับ open นะครับ ก็กด ไปที่ open นะครับ กดไปที่ open นะครับ นี่แล้วมันจะเด้งออกเลยนะครับ มันจะเด้งออกเลยนะ ตามสไตล์ Spider นะครับ ตามสไตล์รอก Spider นะ และเราก็สามารถดึง spool ออกมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นลูกปืนสแตนเลสอย่างดีอย่างที่บอก นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูน้ำหนัก spool กันนิดนึงนะครับว่า หนักเท่าไหร่นะสำหรับน้ำหนัก spool นะครับ ตัวน้ำหนัก spool นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 16.5 กรัมนะครับ นี่นะ แล้วก็มีลูกปืนสเลดตรงนี้อีกนะครับ ส่วนตัวหน่วงแม่เหล็กนะครับ จะให้มาทั้งหมด 10 เม็ดนะครับ ตัวนี้นะรอบเลยนะครับ ทำให้การคุม หน่วงคุมฟู่ได้ดี แล้วก็มีลูกปืนสเลดตรงนี้อีก 1 ลูกนะครับ ส่วนอีก 1 ลูกจะอยู่ตรงฝาปรับคอ spool นะครับ ตรงนี้ นะอ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูน้ำหนักรวมตัวรอกนะครับ ว่าเท่าไหร่ นะก็ใส่เข้าไปแล้วก็ปิดนะครับ แล้วก็บิดตรงนี้นะครับ มาที่คำว่า close นะครับมาดูน้ำหนักตัวรอกรวมนะครับ เท่าไหร่ 221.8 นะครับ ก็ประมาณ 220 กรัม นะครับ อยู่ราวๆนี้นะ สำหรับ Bison Spider X นะครับ ตัวนี้นี่ สีสันสวยงาม นะครับ เฟืองข้างในเป็นทองเหลืองนะครับ ทองเหลืองนะ เกรด 3604 นะครับ ยังไงถ้าเกิดสนใจนะครับ สามารถดูได้ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วประเทศเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สินค้า ตัวใหม่จากค่ายไบสันตอนนี้ มีวางจำหน่ายแล้วทั่วประเทศ ฝากไว้ด้วยครับ Very good.